สวัสดีครับ พบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนาอีกแล้วนะครับผม playlist นี้ก็เดินทางมาใกล้จะ EP สุดท้ายแล้วนะครับผมนั่นก็คือการ delete นะครับผมเมื่อมีกิจกรรมแล้วโอ้ยกิจกรรมนี้ลงผิดนะครับผม delete เลยนะครับผม delete เลยนะครับผมยังไม่ได้พาแก้เนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมอ่ะวิธีลบก็ไม่ยากนะครับผมง่ายสุดแล้วในบรรดา CRUD นะครับผม เดี๋ยวเราจะเอาปุ่ม delete เนี่ยไว้ตรง event click ตรงนี้ตรง modal ตรงนี้เนาะใส่ปุ่ม delete เข้ามานะครับผมโอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปลุยกันเลยนะครับผม ให้มาที่โฟลเดอร์โปรเจกต์ของเราครับผม client นะครับผม client src component page index.js ไปที่ modal ของเรานะครับผมล่างสุดเลยนี่เลยนะฮะนี่เลยนะครับ ผมได้ไปอ่าน document ของตัว Ant มาเนาะ ถ้าเราจะปรับแต่ง footer เนี่ยปรับแต่งตรงนี้นะครับผมเขาก็มี property หนึ่งชื่อว่า footer นะครับผมใช้อย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม ง่ายมากเลยก็เพิ่ม property แล้วก็จัดเป็น object ไงนะฮะใส่ button เข้าไป อยากใส่อะไรก็ใส่เข้าไปนะครับ ไม่ยากไม่ยากเดี๋ยวผมพาทำเดี๋ยวผมพาทำนะครับผมมาเริ่มกันเลยนะฮะ ให้มาที่ component ของ modal ตัวนี้ก่อนนะครับเขาจะมี property title visible อยู่ใช่ไหมฮะ ให้เราเพิ่มขึ้นมา เดี๋ยวผมจะเอาไว้หลังสุดเนาะเดี๋ยวผมขอ enter ลงมา visible enter ลงมา on OK เอาไว้ก่อนเนาะเอาไว้ก่อนโอเค enter ลงมา เพิ่มมาตัวหนึ่งนะครับผมเพิ่มมาตัวหนึ่ง footer เขามีบอกอยู่ละ attribute ตัวนี้ครับ เป็น object เนาะเป็น array ลงมาเป็น array นะครับผมปึ๊บ ตัวแรก ผมจะไม่พาแต่งสวยอะไรมากเนาะผมจะเอาเป็นปุ่มธรรมดานะครับ เดี๋ยวเอาแบบหัวใจหลัก หัวใจหลักก่อน อันนี้เป็นปุ่มว่า delete เนาะ เดี๋ยวเราไปดูผลลัพธ์กันก่อนแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูผลลัพธ์กันก่อนได้อะไรมา อ้าวมาแล้วนะครับผม ปุ่มเก่าหายหมดเลยโอเคกับ submit หายเลยนะครับผมเพราะว่าเรามาปรับแต่งเขาเดี๋ยวเราเพิ่มเข้ามาให้เขาหน่อยนะครับผมเพิ่มเข้ามาให้เขาหน่อยนะฮะ ผมก็จะเปลี่ยนเป็นปุ่มง่ายๆ ก็เป็น button นี่แหละนะฮะ button อันนี้เป็นปุ่ม submit เนาะเอาไว้เพิ่มเนาะ submit ก็คือ ฟังก์ชันนี้นะครับทำ handle OK คือตัวนี้ใช่ไหมครับ เราก็มาใส่ on click นะครับผม ท่านอยากจะปรับปุ่มให้สวยๆ ก็สามารถแต่งได้เลยนะ แต่ผมไม่ได้พาทำนะฮะ เดี๋ยวมันจะยาวนะครับผม ผมพาปรับแต่งหัวใจไก่ของคลิปนี้ก่อนนะครับผม ผมก็สร้างปุ่มมาแต่จะสังเกตว่าเอ๊ะทำไมมันยังผิดอยู่มียึกยึกยึกด้านใต้นะครับผม ตรงนี้ต้องเป็น array นะครับ ต้องมีคอมมาคั่นนะครับผมนี่อย่างนี้ก็หายแล้วนะครับ ลองเซฟดูนะครับ ลองเซฟดู ปุ่ม submit เรามาแล้วกลับมาคืนแล้วนะครับผมเหลืออีกปุ่มหนึ่งปุ่มอะไรครับ ปุ่ม cancel นะครับผมปุ่ม cancel ก็โอ้ยก๊อปมาได้เลยนะก๊อปมาได้เลยเนาะ นี่อย่างนี้เลยนะฮะ Alternate Shift ลงล่างครับเขาจะก๊อปลงมานะครับผมทำฟังก์ชันอะไรทำฟังก์ชัน handle cancel 1 ผมไปไวไปไหมคอมเมนต์บอกได้นะ ปุ่มนี้ก็เป็นปุ่ม cancel โอเค ปุ่มเรากลับมาแล้ว แต่อาจจะสวยน้อยลงนะฮะสวยน้อยลง ทำให้สวยก็ได้นะครับ แต่เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ ปุ่ม delete เรามาแล้ว ปุ่ม delete เรามาแล้ว ทีนี้การจะ delete เนี่ยต้องการแค่อย่างเดียวแค่นั้นแหละคือ ID ของข้อมูลของ event นะครับผม ซึ่งเราเคยเก็บกันแล้วนะครับผมขอตัวนี้ผ่านเนาะตัวนี้ผ่านเนาะเพิ่ม property footer เข้ามานะครับ เป็น array ข้างในนะฮะมีคอมมาขั้นอย่าลืมคอมมาขั้นนะ อย่าลืมนะครับผม ผมขออนุญาตพาไปดู state หน่อย หลังจากเราคลิกเนี่ยคลิกที่ event เนี่ยนะฮะตรงนี้เราหลังจากที่เราคลิกเนี่ย เขาก็ทำ event click ใช่ไหมครับ เราสั่งเขา save ID ตรงนั้นแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมพาเลื่อนขึ้นไปดู เดี๋ยวหาว่าผมขี้โม้อีก <laughs> เอาเลื่อนขึ้นมาเลื่อนขึ้นมานะครับผม ผมจะไปช้าๆตอนเลื่อน ผมขอดูพาดู handle click ก่อน handle change handle select handle click เห็นไหมฮะ เราได้ ID มา เราสั่ง set ID ไว้ที่ state ID สามารถเรียกใช้ตรงนี้ได้เลย สามารถเรียกใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับผม โอเค คือเรามี ID อยู่แล้ว สบายเราแล้วนะครับผม สบายเราแล้ว เลื่อน ไม่ต้องเลื่อนละ สร้างเลย สร้างฟังก์ชันมาเลย หลังคลิกนี่แหละนะครับผม หลังคลิกนี่แหละ หลังคลิกนี่แหละเนาะ ก็สร้างฟังก์ชันมาว่า handle remove parameter ไม่ใส่นะครับผม parameter ไม่เอาครับ ถ้ากดปุ่ม delete แล้วให้อะไร เดี๋ยวเราให้เขาแสดง alert ID ขึ้นมา เอามา test เฉยๆนะ เอามา test เฉยๆโอเค แค่นี้เองนะครับผม แต่เดี๋ยวมีต่อ เดี๋ยวมีต่อครับ ฟังก์ชัน handle remove ผ่านนะครับผม ผ่านเนาะ ผ่านเนาะ ก๊อปชื่อฟังก์ชันมาด้วย เราสร้างแต่เรายังไม่ได้เรียกใช้เลยนะครับผมก๊อปลงมา ก๊อปลงมา ก๊อปไปใส่ปุ่มนั่นแหละนะครับผม ไม่ยาก ไม่ยาก ตัวนี้ผ่านนะ เดี๋ยวผมก๊อปชื่อมันมา โอเค ผมอยู่ที่ Modal ของเราที่เราทำตอนแรกครับ ปุ่มเราอยู่ไหน ปุ่ม delete เราอยู่นี่นะครับผม ใส่ on click ให้เขา ใส่ on click ให้เขานะครับผม คลิกแล้วให้ทำฟังก์ชันอะไร ให้ทำฟังก์ชัน handle remove ลองคลิกดู ลองคลิกดูนะครับ ID ของ event มาแล้ว เฮ้ย ตรงหรือเปล่า โมเมหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูนะ 99468 เปลี่ยนนะ เปลี่ยนนะ เข้าท่าอยู่นะ ปุ่มเราเนี่ย ปุ่ม delete เราเข้าท่าอยู่เนาะ เชิงคือนะครับผม โอเค ได้ ID มาแล้ว ก็ส่งไปลบที่หลังบ้าน ง่ายเราแล้วนะครับผม ง่ายเราแล้วนะครับผม ผมขอเลื่อนขึ้นไปที่ฟังก์ชันเนาะ ตรงนี้ผ่านนะครับผม ขอเลื่อนขึ้นไปที่ฟังก์ชันนะ นี่ เดี๋ยวเราจะมาลุยฟังก์ชันนี้กัน แต่ก่อนจะไป ผมพาไปเขียนฟังก์ชันที่ไฟล์อีกไฟล์หนึ่งนะครับผม เรามีแล้วนะครับ เรามีแล้วนะครับผมมาที่โฟลเดอร์ component โฟลเดอร์ฟังก์ชันนะครับผม full calendar ตรงนี้ก๊อปได้เลยนะครับก๊อปได้เลยนะครับ ก๊อปนี้ได้เลยเนาะเนี่ย ของ put นี่ก็ได้นะครับ ของ put นี่ก็ได้นะครับผมก๊อปมาเลย อ๋อผมพาส่งไปกับ ฟอร์มอย่างนี้เหรอผมไม่ได้พาส่งไปกับ ID ใช่ไหม ก็ได้เหมือนกันนะได้เหมือนกันเดี๋ยวลองดู ตัวนี้เนาะตัวนี้นะครับเป็นฟังก์ชันเปลี่ยนจากอัปเดตเป็น remove ก็ได้นะครับผม remove event method นะครับผมเปลี่ยนเป็น delete path เดิม ตัวแปรเดิม ได้ไหมลองดูกันมาลองดูกันนะครับผมโอเค ไฟล์ฟังก์ชันผ่านนะครับผมถ้าไม่ผ่านเดี๋ยวผมพากลับมานะครับผมอย่าด่าผมนะครับผม <laughs> เป็น method delete เปลี่ยนชื่อฟังก์ชันให้เรียบร้อยโอเคนะครับผม เราก๊อปชื่อฟังก์ชันนี้ มาเพิ่มในไฟล์ index.js นะครับผม เดี๋ยวค่อยทำไปด้านบนก่อนเลย ตรงนี้เลยนะครับผมจะเอาไว้หลังอัปเดต ตรงนี้เนาะที่เรา import ฟังก์ชันเข้ามาเนาะ อย่าลืมลูกน้ำนะครับผมโอเคเพิ่มเข้ามาเรียบร้อย import เข้ามาเรียบร้อยมาเรียกใช้กันนะครับมาเรียกใช้กัน เหมือนเดิมแหละตรงนี้นะฮะผม เอามาแทน alert เลย id ก็คือพารามิเตอร์ที่ส่งไปใช่ไหมฮะ อย่าเพิ่งไปไหนนะครับผมอย่าลืมนะครับผม then มี then ข้างใน then มี res นะครับผมเป็น arrow function ออกมาปีกกาเปิด enter ลงมานะครับผมตรงนี้คือโค้ดเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับมาเขียน catch ก่อนนะครับผม catch catch มี error นะครับผม ตรงนี้ error เนาะ ก็สั่งเขา console log error ธรรมดานะครับผม แค่นี้พอ ส่วน res นะครับผม console log res แค่นี้เองเอาไว้ดูก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลัง ทำงานได้นะ อ่ะลองดูลองกด delete ดูนะครับผมลองกด delete ดู นิ่งเลยนะ ถูกต้องแล้วนิ่ง ทำไมเป็น method get เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ถูกต้องหรือเปล่า เป็น error หรือเปล่านะครับผม ผมจะลอง กดก่อนนะปึ๊บ เคลียร์ log ไปกด delete ปาบ Try cannot use in operator to search ID ของเรา remove event ส่ง ID เข้าไป เอียงแล้วนะ เดี๋ยวนะ delete ปาบ ไม่มี handle remove remove event ส่ง ID เข้าไป ผมขอดูฟังก์ชันนิดหนึ่งนะครับผม remove event value ส่ง value ถ้าผมจะส่งไปกับ ID ได้ไหม เป็นพารามิเตอร์ delete ขอดูอีกรอบหนึ่ง ปาบโอเค delete เดี๋ยวเราส่งไปกับพารามิเตอร์นะครับผม อย่างไรนะครับผม จริงๆก็ต้องทำตั้งแต่ put แล้วแหละ put อ๋อ put ก็ส่งเขาเป็นข้อเป็นฟอร์มไปนะครับผม ส่งไปกับพารามิเตอร์ก็คือส่งไปกับ URL ให้เราสังเกตดูตรงนี้ ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้เห็นไหมฮะ ID จะมาอยู่หลัง URL นะครับผม URL path event เราเห็นไหมฮะ นี่คือ path event เรานะครับผม เราเปลี่ยนตรงนี้นิดนึงนะครับผม เป็นส่งไปกับ parameter นะครับผม ส่งไปกับ URL นั่นเองนะครับผม นี่เนาะ เปลี่ยนแค่ตรงนี้นะครับ เมื่อกี้นี้นะครับผม ไม่ได้ทำนานนะ delete อันนี้นะครับผม โอเค ตอนนี้เราได้ค่า ID มาแล้ว ส่งไปกับ พารามิเตอร์ ทีนี้เราไปเขียนหลังบ้านกัน เขารับค่ายังไงเราเป็นพารามิเตอร์เนี่ย เอ้า ไม่ยากนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปหลังบ้านกันนะครับผม ตรงนี้ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะ ตรงนี้ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับผม พารามิเตอร์ส่งมาเหมือนเดิม มาเปลี่ยนตรงฟังก์ชันนะครับ นี่ตรงนี้นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราไปฝั่งหลังบ้านกันนะครับผม route ก่อนเพื่อนเลย route ก่อนเพื่อนเลยนะครับผม put เอาไว้ต่อจาก put นี่แหละนะครับผม เห็นไหมฮะ เรามี post มี get มี put เหลือ delete นะฮะ ก็บล็อกนี้เลยนะครับผม ก็บล็อกนี้เลย ผ่านเหมือนเดิม เปลี่ยน method นะครับผม เป็น delete เปลี่ยนในคอมเมนต์แล้วเปลี่ยนของจริงด้วยนะครับ ผมนี่แหละคนหนึ่งที่ลืมเปลี่ยนนะฮะ เปลี่ยน controller ด้วย ซึ่งเรายังไม่ได้เขียนเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปสร้างนะครับผม ก็เป็น ตั้งชื่อว่า remove event แล้วกันนะครับผม นำชื่อ controller ตรงนี้ไป import ด้านบนด้วยเนาะ อย่าลืมนะครับผม ตรงนี้ก็ได้ ตรงไหนได้หมดนะครับ ตามใจเรานะครับผม โอเค import เรียบร้อย เปลี่ยนตรงนี้เรียบร้อย ไปเขียน controller กันนะครับผม มาที่โฟลเดอร์ controller เนาะ full calendar นะครับผม เลื่อนขึ้นมา เลื่อนขึ้นมา update event list create แล้วต่อจากอัปเดตนะครับผมก๊อปบล็อกนี้เลย ก๊อปบล็อกนี้เลย นี่เลยนะครับผม ผมคุมดำแล้วก็ shift alternate shift กดลงล่างนะครับผมเปลี่ยนชื่อ controller ตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ เป็น remove event นะครับผม ผมขออนุญาตคอมเมนต์ตรงนี้ไว้ก่อน ขออนุญาตคอมเมนต์ตรงนี้ไว้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูพารามิเตอร์กัน นะครับ ดูค่าที่ส่งมากันว่ามาถึง controller หรือเปล่านะครับผมเราจะใช้ชื่อว่า param s เนาะ แค่นี้พอ แค่นี้พอนะครับ เปิด command ขึ้นมา นี่เนาะ ตรงนี้เนาะ แค่นี้นะครับ แค่นี้นะครับ ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราดู command ให้สังเกตที่ command นะครับ ว่าเราได้ค่ามาไหมนะครับ มาไม่เห็นถึงเลย ลี param เดียว มี s หรือเปล่า อ้าว go go delete remove event remove event ตรงนี้ ให้กลับมาที่ root นะครับผม ผมขอโทษด้วยนะครับผม ใส่ ID ด้วย ใส่ตรงนี้ ตรง root เนี่ยนะครับผม ใส่ colon slash ก่อน แล้วก็ colon ID พารามิเตอร์เขารับอย่างนี้เนาะ โอ้ อ้าว โอเคเนาะ ที่ root นะครับผม ที่ root นะครับผม นี่เนาะ กลับไปกลับมาได้เนาะ โอเค มาดูอีกทีนึง มาดูอีกทีนึงนะครับผม มาดูอีกทีนึง มา ปาบ param s อะ ไป มาแล้ว นี่ ID เรามาแล้วนะครับผม โอ้ย ปาบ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  มาโอเคนะครับผม param วิธีการเข้าถึงก็จุด ID อีกครั้งหนึ่งนะครับผม จุด ID เนาะ เราก็ได้ค่าที่เราจะ delete เรียบร้อยแล้วนะครับผม ปาบ โอเคนะครับผม ให้เปิดนี้เลย เปิดฟังก์ชันนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะ delete เลยเนาะ เปลี่ยนตรงไหนบ้างนะครับผม เปลี่ยนตรงไหนบ้างนะครับ ให้ นี่ find one and update เป็น find one and มันมี and อะไรอะ and remove and delete delete นะครับผม ปาบ delete อะไร เห็นไหมฮะ ใช้อะไร ค้นหาอะไรก่อน ด้วยอะไรนะฮะ เดี๋ยว ชื่อผิดเนาะ นี่ ต้องเป็นตัวนี้นะครับผม request param id ครับผม ปาบนะครับผม บล็อกที่2ไม่เอา ไม่เอานะครับผม อันนี้เขาไว้เอาไว้อัปเดตนะฮะ ลบตั้งแต่ไหน ลบตั้งแต่ปีกาเนาะ ปีกานี่ครอบนี่ ปีกานี่ครอบนี่ ปาบ วงเล็บ2อัน ถูกต้องนะครับ แล้วก็ส่งไปหน้าบ้าน โอเค ลบ อ่ะ ลองลบดู ลองลบดู ให้เห็นกันชัดๆไปเลย แผนกการเงิน delete นิ่งเปี้ย ใจคอไม่ค่อยดีเลยนะครับผม กด refresh ดู กด refresh ดู หายแล้วมั้ง เห็นไหมฮะ หายแล้วนะ เพียงแค่นิ่งเปี้ยเมื่อกี้นี่คือ เราไม่ได้สั่งให้เขาปิด modal แล้วก็ refresh หน้าสักครั้งหนึ่งโหลดข้อมูลใหม่นะครับ มันเลยนิ่งนะ ผมก็ใจคอไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผม ลองอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวค่อยลอง มันลบได้อยู่แล้วแหละ เรา ไม่อยากให้พาไปหน้าบ้าน เดี๋ยวต้องกลับมาหลังบ้านอีก เดี๋ยวค่อยไปหน้าบ้านเนาะ เอาหลังบ้านตรงนี้อีกนิดนึงนะครับผม เนื่องจากเราลบข้อมูลไป บางอีเวนต์เนี่ย เขามีรูปภาพด้วยนะครับผม เราจะต้องสั่งเขาลบรูปภาพด้วยนะครับผม ไม่งั้นลบแต่อีเวนต์แต่รูปภาพก็อยู่เต็มระบบ ต้องให้เขาหายไปด้วยเนาะ ก็ไม่ยากนะครับ ไม่ยากนะครับผม ก่อนจะเขียนลบรูปภาพ ให้เราขึ้นไป import โมดูลขึ้นมาตัวหนึ่ง ซึ่งเป็น built in อยู่แล้วไม่ต้องติดตั้งเพิ่มนะครับผม เลื่อนขึ้นมานะครับผม ประกาศมา fs นะครับผม Require fs ตัว fs เอาไว้จัดการข้อมูลในระบบนะครับผมเอาไว้เปิดไฟล์นู่นเปิดไฟล์นี่อ่านไฟล์นู่นอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมใช้งานอย่างไรล่ะลบอย่างไรล่ะรูปภาพ เดี๋ยวเราเปิดโฟลเดอร์รูปภาพไว้ดูเลยว่าเอ๊ะลบจริงเปล่าโม้หรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวจะหาว่าผมขี้โม้ เปิดรูปภาพไว้รอ เลื่อนลงมานะครับเลื่อนลงมา เลื่อนลงมานะครับ เกินนะครับ <laughs> เลื่อนมาเกิน แต่อันนี้ผมไม่ได้เก็บเป็นตัวแปรเว้ย ผมอยากใช้ตัวแปร ตรงนี้ ID ตรงนี้เดี๋ยวเก็บใหม่ดีกว่าเนาะ ที่ผมพาเขียนเนี่ยผมอยากพาเขียนหลายๆแบบนะก็คือตัวเนี้ยไม่ต้องสร้างตัวแปรมาเก็บก็คือส่งไปหน้าบ้านทำงานเลยนะครับผมเดี๋ยวเราลองดูอย่างตัวอื่นดูนะครับเนี่ย ผมจะพาสร้างตัวแปรไว้เก็บก่อนใช่ไหมฮะแล้วก็ค่อยๆส่งเลสเซนตัวแปรออกไปเดี๋ยวเราทำแบบนี้ก่อนนะครับผมเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ครับผมเปลี่ยนไปกลับไปกลับมาได้เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องใช้ตัวแปรตัวนี้นิดนึงนะครับผมในการดึงข้อมูลรูปภาพออกมานะครับ ไม่ยากนะครับไม่ยาก remove แม่ตอนแรกผมนึกว่ากินหมูแล้วนะ remove เนี่ยนะครับผม <laughs> โอเค ก็ให้เราเปลี่ยน ลบวงเล็บตอนสุดท้ายออกก่อน1ตัว วงเล็บแรกออกเลยเนี่ยให้เหลือแต่ await แค่นี้ก็ได้นะครับผมประกาศตัวแปรขึ้นมาตัวนึง ประกาศตัวแปรขึ้นมาตัวหนึ่งว่า remove event เท่ากับ await โอเค ทีนี้ เราจะเก็บทุกข้อมูลไว้ในตัวแปรนี้ remove event นะครับลอง console log ดูก่อนนะครับผมลอง console log ดู Remove event ได้อะไร ได้ข้อมูลที่เราลบนั่นแหละนะครับผมเปิด command ขึ้นมายัง restart ไม่เสร็จด้วยนะ โอเคลองลบดูนะครับผมลองลบดู ได้ข้อมูลที่ลบถูกต้องไหมครับได้ข้อมูลที่ลบ เราต้องการชื่อไฟล์ตรงนี้นะครับผมเราต้องการชื่อไฟล์ตรงนี้ ก็จะเป็น remove event จุด file name ประกาศตัวแปรไว้รอ จุด file name ตัวนี้นะเราต้องการชื่อรูปภาพที่เราจะไปลบ นะครับผม ถ้าเรารู้ชื่อนะก็ไม่ต้องไปประกาศตัวแปรรับก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราใช้ชื่อนี้เลยนะครับผมโอเค วิธีลบภาพนะครับผม เหมือนเดิมนะครับผม await ก่อนเลย await นะครับ fs จุด ลบภาพใช้ unlink unlink นะครับผม นี่ ปึ๊บ ตัวแรกนะครับผมจะใช้ตัวนี้เนาะที่ตัวหยุดเปลี่ยนตัวเปลี่ยนภาษาเราเนี่ยนะครับผม แต่เดี๋ยวทุกท่านอาจจะบางทีกดไม่ได้ไปกดแล้วกลายเป็นเปลี่ยนภาษา พอดีผมตั้งไว้นะครับ เดี๋ยวผมใช้ให้เหมือนทุกคนก็แล้วกันเป็น single quote นะครับผม หนึ่งเลยคือ path ที่เราจะลบอยู่ path ไหน อยู่ในโฟลเดอร์ public โฟลเดอร์ upload นะครับผม ก็ใส่ จุด public แล้วก็ upload ตามด้วยชื่อภาพก็คือตัวแปรของเรา บวกออกมาข้างนอกเนาะแล้วก็บวก บวกนี่ remove event ปาม await unlink ปึ๊บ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  อันนี้คือบล็อกแรก นี่คือบล็อกแรก ตัวต่อไปนะครับผมเอาไว้เช็ค error นิดนึงนะครับผมเป็น error นะครับผม แล้วก็ออกมานอกวงเล็บเป็นฟังก์ชัน วงเล็บปีกาปุ๊บ enter ลงมา ปาบเขียนเช็ค error กันนิดนึงนะครับผมว่าเอ๊ะลบได้หรือเปล่านะครับผมก็ if ถ้ามี error ให้ทำอะไร ก็ธรรมดา console log error นะครับผม ถ้าไม่ใช่ก็คือวงเล็บนี้หลังตรงนี้นะครับผม else ให้ทำอะไร ถ้าไม่ error ให้ทำอะไรนะครับผมก็ให้ console log ว่า remove success เสร็จ นี่เนาะใน unlink นะครับผม argument ตัวแรกเนี่ยนะครับผมคือรูปที่เราต้องการจะลบ คือ path รูปนะครับผม ตัวที่2นะครับผมคือเอาไว้เช็ค error นะครับผมนี่ตัวนี้นะครับผม ลองลบดูสักรูปหนึ่งนะครับผม refresh ก่อนรอบหนึ่ง แผนกการเงินมีรูปนะ โอเค ลองกด delete ดู รูปฝั่งซ้ายเนี่ยจะต้องหายไปรูปนึงนะครับผมจะต้องขยับนิดนึงนะครับผมลองสังเกตดูนะครับ หายนะ โอเค ลอง refresh ก่อน เราหน้าบ้านเรายังไม่ได้สั่ง refresh โอเค ลาพักผ่อนสีเขียว มีรูปไอ้อันนี้รูปเท่ เดี๋ยวไม่เอาไม่เอา ไม่ลบไม่ลบนะครับผม รูปนี้แล้วกัน ลอง delete ดู ให้สังเกตฝั่งซ้ายมือนะครับผม โอเค หายไปอันนึง ใช้ได้นะครับผม work อยู่นะครับผม โอเคนะครับ ข้อมูลลบเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเราส่งไปบอกหน้าบ้านนิดนึงนะว่าสำเร็จแล้วนะครับผมก็ออกมานอกของ await ตัวเนี้ยออกมานอกบล็อกเนี้ยนะครับผม enter ลงมาแล้วก็ res send success hello ยังไงก็ได้แล้วแต่เรานะครับผมลองลบอีกทีหนึ่ง ไม่มีรูป ตัวนี้เนาะลองสังเกตฝั่งซ้ายอีกรอบหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวผมเปิด command ตรงนี้ก่อน จะได้ดู ว่าต้อง hello นะต้อง hello นะ success hello นะครับผมนี่ตรงนี้นะครับผมด้านซ้ายก็หายไปตัวหนึ่งเมื่อกี้ผมเห็นด้วยหางตาแวบๆแวบๆนะครับผม โอเค หลังบ้านมีเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวให้ผมให้ดูโค้ดก่อนนะครับเผื่อ ผมไปไวไปนะครับผม ต้องขออภัยด้วยนะครับผม เขียนสดๆเลยนะครับเขียนสดๆเลยนะครับ ก็มีคู่มืออยู่นิดนึงนะครับผม บางที delete ไม่ได้เขียนบ่อยนะครับโอเคผ่านเนาะเดี๋ยวเราไปแต่งหน้าบ้านกันนิดนึงไปแต่งหน้าบ้านกันนิดนึงนะครับผม กลับมาที่ไฟล์ index.js ของเรา นะครับ ตรงนี้คือโค้ดที่สั่งแสดง hello success เมื่อกี้ใช่ไหมครับข้อความตอบกลับจากเซิร์ฟเวอร์นะครับผมตรงนี้คือทำงานสำเร็จ แล้วเราจะให้ทำอะไรนะครับผมก็ให้ปิดตัว modal ออกไปนะครับผม เลื่อนลงมา โหลดข้อมูลใหม่ เลื่อนลงมา ผมขอลอก handle OK นะครับเพราะว่าเขากรณีเดียวกันนะครับกรณีเดียวกัน handle OK อยู่นี่ handle OK 1นะครับผมนี่ตัวนี้ นี่ทำเสร็จ ให้ set is modal visible 1เนี่ยเท่ากับ false เขาจะปิด modal ออกไปนะครับผม เลื่อนขึ้นไป เลื่อนขึ้นไป โอเคผมขอเช็คนิดนึง เลื่อนขึ้นไปก๊อปมาแล้วนะผมก๊อปมาแล้ว handle file handle remove ทำงานไว้ข้างนอกนะครับไว้ข้างนอกตรงนี้นะครับผม เท่านี้เขาก็จะปิดตัว modal ออกไปแล้วนะครับผม เราให้เขาโหลดข้อมูลใหม่ได้ไหมลองดูนะเดี๋ยวเราให้เขาโหลดข้อมูลใหม่ด้วยเดี๋ยวผมขอขึ้นไปดูฟังก์ชันโหลดนิดนึงนะ โหลด Data ตัวนี้เนาะ ขอลอก use effect โหลด Data ตัวนี้ลองก๊อปมาวางหน่อยสิได้อะไรจากการโหลด Handle remove ตรงนี้ เอาไว้ตรงนี้ ตรงนี้คือเวลาทำเสร็จแล้ว ได้ข้อความตอบกลับจากเซิร์ฟเวอร์แล้วให้เขาโหลดข้อมูลใหม่รอบหนึ่ง ลองดูก่อนนะครับผม ผมก็ไม่ชัวร์เท่าไหร่นะ ฝากกดติดตาม delete ไป แวบๆนะ แผนการเงิน delete ไป เฮ้ย หายทันทีเลยนะ เข้าท่าอยู่นะครับผม delete ไป นะ เข้าท่านะ โอเค สำหรับการ delete นะครับผม โอ้โห คลิปนี้ สักครู่นะครับ เสียงรถดัง ผมงง อธิบายงงไหม ถ้าผมอธิบายไม่เข้าใจตรงไหน สามารถพิมพ์บอกได้นะ เดี๋ยวผมทำคลิปให้ใหม่ได้เลยนะครับผม โอเคนะครับผม สำหรับการ ลบ อีเวนต์นะครับผม เราก็ได้ทำ มาฟังก์ชันหนึ่งตัวนี้เนาะ ลบเสร็จก็สั่งโหลดใหม่นะครับผม ก่อนการลบก็ส่งไปแต่ ID นะครับผม แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้นะครับ เป็นการส่งจาก form data เนี่ยนะครับ ส่งจาก data เนี่ยมาเป็นส่งไปกับ URL นะครับผม method delete เนาะ โอเค แล้วเราก็ได้เขียนหลังบ้าน ลบสำหรับลบสำหรับ unlink นะครับผม ไม่ยากเลยใช่ไหมครับผม ไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ สามารถพิมพ์สอบถามผมได้นะครับผม คลิปนี้ผมเข้าใจผมเลย มั่วไปมั่วมาอยู่นะครับผม โอเคนะครับผม ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับ คลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับทุกท่านนะครับผม ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ